วัดสุวรรณดารารามราชวรวิหาร ตั้งอยู่ริมป้อมเพชร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดิมชื่อวัดทอง เป็นวัดของฝ่ายวังหน้าสมัยอยุธยา ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะวัดทั้งหมด จึงถือวัดนี้เป็นวัดประจำราชวงศ์จักรี พระอุโบสถฐานแอ่นโค้งทรงเรือสำเภา เอกลักษณ์สถาปัตยกรรมอยุธยา หลังคาลดสองชั้น คันถวยที่ประดับรับเชิงชาย แกะสลักรูปนาคสามเศียร พันเกี่ยวลายก้านขด บัวหัวเสาเป็นบัวกลีบยาว ย่อมุมไม้สิบสองประดับกระจก กรอบประตูหน้าต่างประดับฐานสิงห์ ซุ้มประตูกลางทรงมณฑป ด้านซ้ายขวาเป็นซุ้มบันแถลง บานประตูด้านนอกเขียนลายรดน้ำ ใบเสมาคู่เป็นหินเขียวของจีนตั้งบนกำแพงแก้ว ด้านหลังเป็นพระเจดีย์ย่อมุมไม้สิบสอง บรรจุพระอัฐิสมเด็จพระชนกาธิบดีในรัชกาลที่หนึ่ง กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย